หามแล้วพี่น้องหามยังไงแล้ว แบ่งขึ้นมาให้มหาเหล็กกินพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปิดบักโม่ยังบ่ได้เอาให้เป็นเรื่องเป็นราวจักเถื่อมีแต่เพิ่นนั้น
เต็มปวงเลิกนี่แท้
ปิดเอามากิน
ต้นเคิงกระสอบมาแล้ว
จะได้กินป่าลุง
ว้ายหูจักคว่ำคักเว้ยสบายดีป่ะลุงไหมฮะ
โอ้ย
พี่ได้สตีเอ้ยได้สตี
สบายป่าลุง
อืม
เออต้องมากินข้าวพี่บ่
อ้าวสบายดีมาเด้อกินข้าวพี่น้องทุกคน
อืมก็ประมาณสบายดีป่าลุง
กินกับพี่ช้างแหน่กับปะเถานะ
ลาบปลา
เอ
ใจบอล
อ เอ
ดูจี
อ
อืม
คือกินแต่เว้นแท้
เออกินแต่เว้นเล็กน้อยขับมาเล็กน้อย
อัน
อด
อันนั้นอยุบแรงนะ
มียังอ่ะนะขายขนมสบโอ้ย
ขายขนม
พี่น้องแม่น้องดำขายเครื่องอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ขายหมกกองแก่
ว่าขายขายให้พาเหล็กกินบ่อยนะ
อืมกินอะไรเที่ยวกินอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ห่านขายเครื่องห่านขายของซ้ำพี่น้อง มีขนมเด็กน้อย รีวิวห่านขายเครื่องก่อนเด้อพี่น้อง มีกาแฟขนม มันก็ได้ขายอยู่บ่บ่แม่นได้ขายแต่มาหาเหล็กในเฮือนนี่บ่
แต่ว่ามันจะมาหาเลยต้องไปกิน
มาหาเหล็กลายอยู่ไหน
บ่เออเขาซื้ออยู่เด็กน้อยก็มีแต่ขนมเด็กน้อยนี่นี่ก้อนเท่าไดยายอันนี้ยาย
สองคนนะ
สองก้อนห้าพันเออสองก้อนห้าพันมีขนมอม
เปิดไฟเลย
ไข่ขี้เกียจ
นิ่มนิ่มเปิดไฟเปิดไฟ
เออเอ็มเด้อ
โอ้มีแต่ของมหาเหล็กหมักได้นี่ได้
หน่อยหน่อย
อืมขายหยอดเด็กน้อยพี่น้องมีแต่ของมหาเหล็กหมัก
นี่
มัมมันมึงมาเส้นไหวเหรอบ่หึยังบ่มึงอย่ามาเส้นไหวได้
เช่นไร
แกบ่เป็นดิ
ได้ไปว่า
ฮะโอ้ยอย่าแม่นชาติเถอะนอแกไม่ยิ้มแกเดี๋ยวนี้
เออ
ดึงออกฮะดึงขึ้นมามาเลยเนี่ย
ไปเด้อไปนั่นมามามี
คือปากันกินแต่เว้นแท้
ให้มีอันมึงเด้
ขับมาจังหน่อยเพิ่นบ่อยากบ่
มาลงเล่นเด้อ
จังไรไปหาเยี่ยงบ่ละ
บ่แล้วเลยบ่
บ่มีผู้กินได้
อืม
อ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะ
สอง
เอาเอาเช็ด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 บัดนี้เฮ็ดยังอันนี้
สองไหมลูก
เฮ็ดยังอันนี้
ว้าวบอกกูใหญ่นี่บอกกูใหญ่
ซับประกอบด้วยซับประกอบด้วย
ได้ออกมาเลย
หากินหากิน
ตัวตัว
ไอ้ถอกรถอ่ะ
อ้า
ตอนนี้
ว โอ้ย
หาหน่วยดีเด้อ
เอา เออเอา
มา
ข้าวข้าว
ขึ้นมามาหาเหล็กกินพี่น้องเอ้ยจักซุกบ่ซุก
หน่วยนี่ หน่วยนี่หน่วยนี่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 
นั่นเลยนั่นมีดนะมีดนะ
นี่นี่
ในมือมึงนะฮัมยิ้ม
นี่
หน่วยในมือมึงน่ะเป็นตาซุกกับหมูอยู่
นี่ เออมันที่อยากฝันให้
บ่หักหักหักสิซุกอยู่บ่เฒ่าอันนี้ก็ซุกนี่
วะ
อันนี้ก็ซุกนี่
นี่
ลาย
เย่
เออนี่นี่
มัน
เย่
ปาดดูฮัม
บาดดู
ปาดมึงดูฮะ
ถ่ายเบิ่งเบิ่งดู
ปาดตู้จับ
มาพี่
อ้าวนี่ปาดเป็นนี่ปาดแบบนี้นี่
ไป มันไม่กระโตกครับ
เอาปาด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 
เอากระโตกวะ
มี
เอากระโตกไป
ทุกได้นี่โอ้ทุก
จะดันสักกะบะจักบ่ซุกสักกะบะจักซุก
แดงชื่อคืน
เอออ้าวใจมันคือไปด้านบ่เฒ่า
เออ
เอาไปนี่ปะ
มันโค้งเลย
มันโค้งบ่
เออ
ไปนี่นี่
อืม
พาวกินตัวนี้บได
ตัวนี้
ปากระโตกมาไหมไอ้
เบิด เอากระโตกมาสักคนเลย
เออเออเอากระโตก
นั่นแม่
ของผู้ใดแน่ซานี่ เขาไม่ได้คิดบ่อันนี้
นี่ สองอัน
บ่
มาเบิ่งนะชู
นี่หากินนะดู
มามามา
บ่แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
ใช่นะ
ให้เขานำ
อ๋อ
เบิ่ง
หวานอยู่บ่เฒ่า
ร้านมันสิชุกมามันสิชุกมา
อีบุ้ม
อืม
มึงไปใส่
หวานอยู่บ่เฒ่า
รักไก่ก็ผักท่าน
บุ้มฮะ อืมไปมึงพาขึ้น
ลูกไผบ่นี่
มึงชุกมาใหม่เด้อ
เสื้อเหลืองน่ะ
ปากเลย
อ้าวนี่กระโตกนี่
มามา
ลูกอีวิ่งมา
กระโตกกระโตก
ให้เกียรติผิดวะ
กระโตกกระโตกกระโตก
วิ่งมาชาวบ้านนะ
โอ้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 
เอามาใส่
อันนี้ได้จ้ะ
ให้ลูกพี่นะ
นี่ลูกนี่นี่ชิมมึงดู
ลูกแม่นี้
ลูกไผลูกเนี่ยนี่เออมันหม่ำ
ลูกจะเกี้ย
เออ
ตัวใดมันสิชุกกับพี่
ร้าน
บ่ได้หู
ว่า
กินไงกินไง
จักนะ
ร้านนั่นบ่แม่นลูก
ตัวใดวะ
นี่
จะพาอะไร
อัน มันชุกอยู่ดอกพอเฒ่าเพราะว่ามันอันนั้นเออลองผ่ามึงโลด
นี่ได้ อ้าวพี่
ไปเมื่อ
มึงชูน้องมึง
<laughs>
ปันกันกิน
แม่หรือเปล่าเนี่ย
ให้พละหน่วยพละหน่วยพี่น้องเอ้ยปันกันกิน
เออ ปันกันกินทางนี้ก็ลายลายหน่วยละ
บางทีเจ้าคือสิพาร้ายแท้กินเบิดบ่
มันจะใกล้อ่ะ
มันโมซุกแล้วมาอื่นนะ
เดี๋ยวจังเอาใหม่ฮัมผ่าโลดตัวได้บ่สุกก็เด้
อืม
ได้จังกินใหม่
ทุกลำ
สุกบ่
เออ
อืม หวาน
เออแดงอยู่นะ
มันมันสุกอยู่มันอันหักขวัญมันบ่ทันตายพ่อเฒ่าเอ้ยเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในไหน้องมันบ่ทันอัน
เออ อืม
มันบ่ทันละ
เนี่ย
ปะน้ำมัน
วันนี้ แม่
โอ้ยสุกสุกสุก
สุกอยู่ฮัมเออหาเด้นะสุกหาเด้นะ
อ่า
ขึ้นมาคืนนี้
มันผ่าเป็นได้หมดเลย
กินกินกิน
ขึ้นมาคืนน้องยิ่งว่า อีแม่ไพ่พายุเราอะ
อยู่ในใจ
ลูกปีนหมังโม่ได้คืน
เออเพิ่นปิดกลางคืน
อืม
มาเด้อมาเด้อกินหมูเด้อ
อันยิ้มก็ไปนำบ่เมื่อคืนน่ะไปเยี่ยงน่ะ
เออไปสองคนเนี่ย
สองคนก็ยิ้มนะเจ้าขึ้นนะ
อืม
อะไรอีติ
ไปเรื่อย
ได้หลายติหาม
ๆ
ลงไปเบิ่งงานไพ่ก็เบิด
อยู่
อันไพ่เจ้าบอกขึ้นมาเพอเวิมเพอเวิมเพิ่งเติมนะ
อืม
กินมา
โอ้ย สะพอ
เอาแหละพวกนี้ลงมาบ่วะ
กะลงหั่นแหละป้าดำอีจอย อีแม่ลงไปถามมาเห็นแม่เฒ่าอยู่บ่บ่ว่าซั่น
อืม อืม
บ่เห็นว่าซั่นสุกบ่คือหน่วยดอกพ่อเฒ่า
อืม
ลงวังตาแดงพุ่น
อืม
มากิน
หมอเนี่ยบ่มักหมกโม่แล้วหมอน่ะเหี่ยวเพ่ง
บ่กินอ่ะ กินที่โดพอ
ลงวังตะแดงคุณ
หืม ไปเอาเอาบ่ได้
จ่อยบ่ว่ากิน เอาบ่เฮ็ด
มาก็ไปไล่อยู่
ไล่เขียนนะ
เอาเลยครับ จะว่าเจ้าอีเมียจะไล่ไม่ถึงว่าเหอะ
เออไปซองแม่ลูกก็เป็นเนาะ เฮาก็นึกว่า คือจะเห็นสามโคม
ไปทางไปสอง ถ้ามีไพ่ผู้เดียวก็ไปได้เลย
เจ้าบ่ย้านติ
อืม
เฮาบ่ได้กินบ่ได้หยำดอก
ไปกระตัก
ย้าน
ไปเก็บเห็ดปวกน่ะ อยู่มันหัวครัวน่ะ
ควรสิใช้มันกระโดดนี่
คนตาป่าบัวหั่นดิ ไปเก็บเห็ดปวกที่ของไปหวนหวน
คนบักอะไรแล่นอะไรนะ
พา
ไปเก็บเห็ดปวกหัวครัวผู้เดียวยกเข้าไปห้องในเครื่องต้นไม้
หากบ่ย้าน
มือห้องมือเก็บเห็ดทางตลาด
เจ้าบ่ได้คิดย้านติ ยอมใจ ขายได้จักมื้อแล้วก็ขายเครื่องนี่
โอ้ยเอามา
มือเดียว
มันมากกว่านี้บ่
เอามามื้อนี้ กะกระทงคือว่างหลายเติบลงจะขายดีเลยเนาะ
เอา
<laughs> กระทงบงลงหลายเติบเลย
มันจะได้ไงนี่
ไปสู่หนึ่งไปไปพ่อโก้
อืม
ไผได้คนตรงหยิบหยิบเนาะ
ฮะ มันไปเอาบ่วงเลือดกว่า
อืม
โลกกาแล้วเราก็ลงไป
ผม ไป
อืม
ไปให้สี่โมงแล้วไผได้ไม่ยิ่งเนาะ
มันไม่แสบใช่ปะ
เพิ่นไปใส่ทงยางขวกขวกห้าว่าของเพิ่นบัดนี้
มึงกินอะไร
อืม
มาสังเกตว่าไผไม่ยิ่งเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น
ลูกแม่ ลุง
อืม
บอทำนี้ก็กินบ่เบิดดอก
โธ่เก็บเห็ดปวกเด้อ
อืม
ว้ายเพิ่นว่า
อืมว้าวฮก
ป้าโตนี่บ่เพิ่นว่า
หวานอยู่หาม
หวานหวาน
หม่ำ
หวาน
กินได้แหละ
อืม
กินไหนเด้อ
กินเบิดแล้วบ่น้ำนะ
อืม
กินเบิดอยู่น้ำนะ
ยัง
พอแล้วพอแล้วอย่ากินหลายๆหยุด
อยากกินอะไรเด้อ
หยุดซะก่อน ถอย
น้ำนะ ถ้าบ่ได้แล้วมันแซ่บ
กินแล้วมันนั่นแน่ยังแดงจะคืออยู่
แล้ว
หวาน
กินไปเยอะ
แล้วดอนบักเวียงน่ะ เฮ็ดปวกอ๋อ
อืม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 
นางไปหาเวียกแพง
เจ้านะ
อืม
แต่ดอนบักเวียง
เอาเงินหน่อยสิบาทอีกแล้ว ปาเป็นบ่ แม่แม่ปาดให้พ้น
ตัวมันสุกแห้งมันก็จนโวทางในหมูมันใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะ
กินเลยสิพู
หมูติดพยาธิมันเลยเป็นจังซี่แหล้ว
โป้มัน
ดีแล้วมันยังได้ส่ำนี้ จักแม่นยังทั้งบิดทั้งเบี้ยวก็มีดูนะ
มันไม่ทุกน้ำเลยนี่
ว้า
พี่ช่วยแม่เพิ่นผ่าได้ค่ะ มีดหามในก้นนะ อันนี้นี่นี่มีดในก้นนะลูก อึ้งออกให้น้องแน่
บ่จะเบิ่งอย่าบายอย่าบาย
เอ้ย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 
บักยอดมันอยู่ละพ้นเขาเขาอันนี้
เขาก็ได้แลมแต่เดียว จุกอยู่บ้านตรงนี้รุ่นรุ่นรุ่น โอ้ย คือเป็นแนวนั้นนะนะ ว่า
ของน้องนี่มันเป็นในนี่บ่
วานิน
ซุปตัวเดียวแหละ
เลือกบ่เป็นล่ะตัวนี้
กินมันเบิดก่อนตี
อันนี้คือดาวอ่ะ
กินมันเบิดก่อน
บอกคือเออกู
กินมันเบิดกินมันเบิด
ลง
ไม่ชื่อยัง
ฮะ
ไม่ชื่อยัง
บ่ได้ชื่อแล้ว ลง ไปลุย
กินมังโม่เด้อ
ซื้อข้าวต้มขนมบ่ บ่ได้ข้าวต้มขนมบ่ชื่อได้
เก็บก่อน
เอาลูก
เก็บก่อน
ชงบ่ใช่ มีใครว่าไม่เท่า
นี่ อ่ะอยู่ในรูปได้ใกล้ๆตู้เย็นน่ะ
เอาเท้าให้ เอาใครเลย
อะไรก็ได้
เนาะ แล้วก็แล้วก็เนาะ
โอ้
อันนี้พอมัน
อ้าวโธ่
เอา พอมันอีก
นั่งกินไปกินมันปิ้นหลังใส่กล้องโอ้ย
มีดดาพาดอีกหัว
มันบ่ชุก
คักขนาด
ไปที่ป่าลุง
เออ รอบสองแล้วทางนี้ สบายดีป่าลุงนี่
ยังไก่อยู่ด้วยแหละ
ลูกค้าพี่น้อง
ลูกพ่อนี่ ลูกพ่อ
แม่คือเอาขนม
เย็บ ไม่ได้เรียกพ่อมันบอกเออ อันนั้นน่ะ
ลูกพ่อเบิดซองบ่
ขอประชง
คือกันเบิด ปลา กินเอาบ่เบิดแล้วก็ไปเลย
อันทางกลางนี่มันลูกคนทางกลางลูกชาติ ชาติเออลูกชาติ
คันมียิ่งนะลูกสร้าง
ลูกชาติ
ไข่ค่ายได้ซ้ำหน่วยสิบบ่หรือซ้ำหน่วยไหน อืม
แม่ยังเธอหัวน่ะ
ฮะ
แม่ยังเธอหัวน่ะ
พวกไผ
ยุ่งบ่ แงขึ้น
โอ้ย
แม่เขากินแน่
มีแต่ยุ่งนั่นแหละ
อืม ทางดำนี่นะทาง
ไปละเธอหนึ่ง
ผักนะเว้ยทั้งกินทั้งผัก <laughs> สำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยสิเขาเมื่อแล้ว